ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีจัดการประกวดการฝึกของตำรวจภูธรภาค สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานีพลตำรวจตรีเนติพงษ์ธาตุทำเลรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สี่ เป็นประธานเปิดการประกวดการฝึกของตำรวจภูธรภาค สี่ โดยมีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีคณะกรรมการประกวดการฝึกและผู้เข้ารับการฝึกร่วมโครงการ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สี่ กล่าวว่าการฝึกนอกจากจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะสร้างระเบียบวินัยและสร้างสมรรถภาพสมรรถนภาพของตำรวจให้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนและสังคมแล้วการฝึกจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ตำรวจจะต้องพัฒนาประสิทธิภาพของตนให้สูงขึ้นเพื่อให้สามารถรับมือกับภัยอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในสังคมและยังการลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นต่อตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจและต่อสังคมโดยรวมซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจภาค สี่ ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้จึงจัดการประกวดการฝึกโดยเฉพาะปีนี้ให้ปรับให้มีการฝึกยุทธวิธีในท่าที่จำเป็นเพื่อให้ตำรวจมียุทธวิธีในการปฏิบัติทันกับสถานการณ์ลดความสูญเสียชีวิตของผู้ปฏิบัติคณะกรรมการได้จัดให้มีการประเมินการฝึกกลุ่มสถานีตำรวจเมืองและกลุ่มสถานีตำรวจที่ได้รับการสุ่มตรวจไปพร้อมกับการประกวดการฝึกอีกด้วยเพื่อเป็นการกระตุ้นหน่วยให้ความสำคัญกับการฝึกทบทวน
ต่อไป ต่อไปจะให้ปฏิบัติแบบเปิดจังหวะไม่ต้องนับ เปิดจังหวะไม่ต้องนับ กำลังพล ยกอก อึ๊บ มือลง กำลังพล